สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
ตรงนี้ได้ทุกคนเราพิมพ์ไปเลยนะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับกรอกตรงนี้ได้เลย 200 MP นะครับ MPLA นะครับ YES นะครับ YERS นะครับมันกรอกตรงนี้ได้เลยเนี่ยนะครับเห็นไหม เห็นปะมันกรอกในเกมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะได้เพชรมา 2,000 ลูกบาศก์นะเดี๋ยวไปสุ่มกันเล่นๆดีกว่า สุ่มเล่นๆสุ่มเล่นๆนะฮะ โอเคนะครับ สุ่มอะไรอะต้องสุ่ม skin ดิ <laughs> 1,900 1,900มันจะได้เหรอ1,900ผมถามจริง skin จอมโจรเนี่ยจะได้ไหมถ้าได้ skin จอมโจรนะผมจะปั้นจอมโจรให้ max เลย เฮ้ยอย่าบอกว่าได้ skin จอมโจรอะถ้าได้มาที่ผมปั้น max เลยนะ และเท้าไฟด้วยไงประเด็นอะประเด็นคือเท้าไฟด้วยไงถ้าได้ skin จอมโจรนี่ผมปั้นนะผมปั้นจอมโจร ID นี้ max เลยนะครับตอนเนี้ยเลยถ้าได้ skin จอมโจรนะผมปั้นตอนนี้เลยอะได้ปุ๊บปั้นปั๊บ รอดูเลยนะฮะ ลุย จอมโจรหรือเปล่า จอมโจรหรือเปล่า พ่อมดนะฮะ ผมได้ลำไยเอ้ยอย่าพูดถึงลำไยลืมเรื่องลำไยไป อย่าบอกว่าเป็น วัด คุกกี้จอมโจรคุณธรรมโอ้โห skin 1,900ฮัลโหล ขออึ้งแบบนึงอะไรวะ เฮ้ยหมดจะออกมันออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย ID หลักนี่ผมหา skin อื่นที่เป็นหมื่นเลยนะ เนี่ยเนาะลูกรักนะฮะลูกรักจริงๆนะครับ โอเคนะครับผม โอ้โหสุดยอดอ่ะ สุดยอดนะครับอันนี้คือสุดยอดจริงๆหลังจากนะครับที่ <coughs> ผมได้สัญญาทุกคนไว้นะครับช่วงต้นคลิปเลยนะครับว่า <laughs> ถ้ามันเป็น skin นะครับจอมโจรคุณธรรมเนี่ยผมจะปั้นจน max เลยนะครับโอเคตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะ <laughs> ทำตามสัญญาก็แล้วกัน นะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับผมก็อันนี้อยู่กันใน stream สดนะครับก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่แปลกหรอกนะครับก็เป็นเอาคลิปจาก stream สดนะครับเอาไปตัดให้มันเป็นคลิปสั้นๆลง YouTube นั่นเองนะครับเนื่องด้วยที่แบบว่า ID นะครับมันเป็น ID ลองจริงจังของผมนะครับที่ผมเก็บเพชรอยู่ใช่ไหมแล้วคือเนี่ยทุกคนดูดิ ผมเพิ่งแบบผมสุ่มแบบ คือทุกคน เห็นโค้ดไหมมันจะเป็นโค้ดนะครับโค้ดเติมเพชรนะครับใครที่ยังไม่ได้เติมก็รีบไปเติมนะครับใช้ได้ถึงเดือนธันวาแต่ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับได้มา 2,000 ผมสุ่มไปรอบเดียวนะครับ5+1นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูก็ได้นะครับนี่เลยนะครับจอมโจรคุณธรรมมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็ตามสัญญานะครับได้ skin มาเดี๋ยวเราจะปั้นตัวละครนี้มาเล่นกันนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยผมมองว่า คะแนนมันไม่แย่นะครับคะแนนมันค่อนข้างดีนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบตรงที่มันอาจจะเป็นกระโดดเยอะผมไม่ชอบคุกกี้ที่มันกระโดดเยอะนะพวกตระกูลนินจาอะไรพวกเนี้ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ คะแนนมันบั๊กอยู่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าคะแนนจริงๆมันเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าผมจะปั้นมานะครับเพราะว่าปั้นมาเราก็ยังเหลือ point นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยมีเพชรนะครับอยู่แสนหรือ200,000นะครับ 5-6 หมื่นเนี่ยจะเอาไปลงอะไรดีนะครับแล้วแต่เราจะเอาไปลงกับคุกกี้ epic อะไรก็ได้ที่มันแต้มดีๆนะครับเอาไปลงนะครับแล้วก็จะเหลือ point ดองก็คือจะเป็นตรงเนี้ยนะครับ จะเหลือ point ดองตรงเนี้ยนะครับเก็บไว้ปั้นคุกกี้ legendary เอานะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดหาเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมดเท่าไหร่นะถึงจะได้ตัวละครนี้ max นะครับเพราะว่าดูจาก <laughs> ทรงแล้วนะครับน่าจะหลายหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับคุกกี้นี่เดี๋ยวผมว่าน่าจะเอาไปสัก 30,000 เพชรก่อนแล้วกันเนาะ สัก10กล่องนะครับด้วยความที่แบบว่าID รองนะครับมันไม่ใช่ ID หลักของผม ID หลักของผมเนี่ยของมันตันสุ่มยังไงก็ได้แต่จอมโจรนะครับแต่ ID เนี่ยมันเป็น ID รองที่แบบมันจะออกตัวอื่นด้วยนะครับก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับกว่าจะทำตันก็อาจจะหมดเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ นั่นแหละนะครับก็หมดเยอะนั่นแหละนะครับแต่ประเด็นคือเงินเราจะพออัพหรือเปล่านะฮะ <laughs> เงินจะพออัพหรือเปล่านะครับ เงินจะพออัพหรือเปล่าประเด็นนะครับเดี๋ยวผมมาดูก่อนคุกกี้นะครับเลือกเป็นล่าสุดนะครับอ่ะจอมโจรนะครับเรามี potion อยู่48ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะใช้ด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือ4ล้านน่าจะพอนะครับเดี๋ยวเปิดอีกประมาณสัก3กล่องน่าจะได้เวล14ละนะครับด้วยความที่หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าการันตีกับหีบพิเศษเนี่ยมันดียังไงนะครับผมเชียร์ว่าให้เปิดการันตีนะเพราะว่าหีบพิเศษเนี่ยมันออกตัวอย่างมันมีโอกาสออกตัวอื่นโดยไม่ออกตัวใหม่มันแค่เพิ่มโอกาสเห็นไหมว่ามันแค่เพิ่มโอกาสสำเร็จก็คือเพิ่มโอกาสได้รับเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นหีบการันตีเนี่ยคือคุณได้รับตัวละครนี้แน่ๆ15ชิ้นนะครับยังไงเปิดหีบนี้ก็ได้แต่คุกกี้ใหม่แน่นอนเห็นไหมยังไงก็ออกอย่างน้อย15ชิ้นขึ้นไปนะครับเนาะสำหรับใครที่สงสัยยังงงอยู่นะครับอ่ะ ปึ๊บนะครับ โอเค เราใช้ไปประมาณ 30,000 ละนะครับ 30,000 หน่อยๆนะครับ ก็ น่าจะคุกกี้ตันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปผลให้ด้วยแล้วกันนะ ผมมีเพชรอยู่ประมาณ 130,000 นะ ID ใหม่ของผมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เพชรทั้งหมดเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมใช้ potion ยัดจะเป็นเวล13 เดี๋ยวเราต้องสุ่มอีกกล่องหนึ่งโหถือว่าหมดเยอะเหมือนกันนะทำเป็นเล่นปะ <laughs> ผู้เล่นใหม่เนี่ย คือผมไม่รู้ไง คือ ID หลักอ่ะ บางทีเราไปเปิดสนะเราไปเปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หีบทองอะไรพวกนี้มันก็ออกแล้ว 5 ชิ้น เปิดไปเรื่อยๆมันก็ได้มาสะสม แต่แบบผมไม่รู้ว่า ID ใหม่เนี่ยมันต้องสุ่มมาแบบนี้ไง แบบสุ่มได้ตัวละครอื่นด้วยนะครับ แล้วก็แบบผมหมดเยอะเหมือนกันนะ แค่คุกกี้ max ก็ 30,000 พอเพชรแล้วนะครับ 30,000 เพชร 40,000 เพชรนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ได้เวล 13 นะครับ ต้องสุ่มอีกกล่องหนึ่งนะครับ ไม่พอนะฮะ อ่ะโห อันนี้ก็เกือบ 40,000 ละนะครับ แค่ปั้นคุกกี้นี่ก็เกือบ 40,000 แล้วอ่ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอา potion ยัดเลยแล้วกันเนาะ โอเค มันจะเจ็บหน่อยนะครับ ตรงที่แบบ <laughs> จะเจ็บหน่อยนะครับ ถ้าปั้นคุกกี้มันจะเจ็บหน่อย เพราะว่ามันสุ่มทีละ 2,900 นะครับ แต่ถ้าเราปั้นสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ มันจะเจ็บค่อนข้างน้อยนะ ในมุมผมอะผมมองว่า มันจะเจ็บไม่เยอะนะครับ เจ็บไม่เยอะ เจ็บไม่เยอะนะครับ ก็ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สัตว์เลี้ยงเราก็เลือกมาเป็น สัตว์เลี้ยงของคุกกี้จอมโจรคุณธรรมนะครับ ก็เห็นไหมมันจะหมดน้อยเนี่ยมันหมด 1,900 รอบละ 1,900 เมื่อกี้เราสุ่มคุกกี้เนี่ยนะครับ รอบละ 2,900 นะครับ แต่ ID ผมเลือกไม่ได้ตรงที่ ID ผมไม่มี potion นะครับ คือผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะ ถ้าสมมตินะ เรามี potion อยู่ 1 ขวดเนี่ยนะครับ อ่ะ ผมอยากจะถามทุกคนว่าเราควรจะเอา potion ไปใช้กับอะไรมากที่สุดถึงจะคุ้ม หลายคนก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้กับอะไรนะครับ ก็ถ้าถามในมุมผมเนี่ยผมจะบอกเสมอนะว่ามี potion 1 ขวดเนี่ย ถ้าอยากจะเอาไปใช้กับอะไรให้คุ้มเนี่ย คือเอาไปใช้กับคุกกี้ ถามว่าทำไมนะครับ คุกกี้สุ่มใช้เพชรสุ่ม 2,900 นะครับ สัตว์เลี้ยงใช้เพชรสุ่ม 1,900 นะครับ ซึ่ง rate การออกชิ้นเนี่ยมันเท่ากันนะครับ 40 epic 40 เท่ากัน เห็นไหมว่าหีบเนี่ยมันก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา potion 300-400 เนี่ยที่เราดองไว้เนี่ย เอาไปยัดคุกกี้ให้หมดเนี่ย เข้าใจตรงนี้ไหมเอาประมาณ 300-400 potion ไปยัดคุกกี้ให้ max เนี่ย แล้วเราค่อยเอาเพชรที่เราเหลือเนี่ยมาปั้นสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะทำให้ ID เราเนี่ยประหยัดเพชรไป 1,000 ทุกกล่อง เข้าใจไหมว่าถ้าเราไปสุ่มเปิดเนี่ยมันต่างกันกล่องละพัน คือคุกกี้กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันต่างกัน 1,000 เพชร ถ้าเราไปสุ่มหีบเนี่ยมันแพงกว่าอยู่แล้ว เข้าใจตรงนี้ปะมันจะทำให้ส่วนลด 1,000 ตรงนั้นเนี่ยมันลดเยอะนะ ถ้าเราสุ่ม 10 กล่องก็เป็น10,000 เพชรแล้วอะนะครับ ลดมา10,000 เพชร ซึ่งมันคุ้มนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำว่าถ้ามี potion เอาไปยัดคุกกี้นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเอาเพชรสุ่มเอาประมาณนี้นะครับ อ่ะคุยเพลินละนะฮะ อันนี้บอกไว้เนี่ย อันนี้คือไกด์นะครับเผื่อแบบบางคนไม่รู้ว่า potion นะครับรู้ว่ามันเอาไปยัดคุกกี้นะครับ สัตว์เลี้ยงแต่บางคนไม่ได้คิดนะครับ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับ เห็นไหมคือถ้าเราเล่นเป็นเนี่ย มันจะทำให้เราแบบใช้ของมันจะค่อนข้างแบบดี และจะทำให้การประหยัดเรามันดีขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราสุ่มกันไปเกือบประมาณ 20,000 เพชรละนะสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะ เดี๋ยวผม ดูตรงนี้ให้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นสายลมนะครับ สายลมตอนนี้เวล10เวล10แล้วน่าจะสุ่มอีกประมาณสัก5นะครับ เฮ้ยคลิปนี้ผมว่าหมดน่าจะประมาณสัก 80,000 หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมเรามีเพชรกันอยู่130,000ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวน่าจะหมดสักประมาณ 80,000 นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะสุ่มอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ว่าได้เวลเท่าไหร่ละนะครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริง เพราะว่า มันจะคุ้มกว่านะครับ มันจะคุ้มกว่าจริงๆ ต้องลองคำนวณนะครับ คือคนที่มาเล่นใหม่เนี่ยจะไม่รู้นะครับว่ามันแบบบางคนเขาก็เล่นเฉยๆอ่ะบางคนเขาก็ไม่รู้มี potion เอาไปยัดนะครับ แต่ถ้าเรามาคิดดีๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์การใช้ potion เนี่ยมันจะคุ้มกว่าถ้าเราเอาไปอัพคุกกี้ ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราค่อยเอาเพชรใช้ มันจะประหยัดเพชรได้มากกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับโอเค ตอนนี้เวล46นะครับ ก็น่าจะตันแล้วนะครับ น่าจะสุ่มอีกประมาณสัก กล่องหนึ่งนะครับ กล่องหนึ่งหรือ2กล่องนะครับอ่ะกล่องหนึ่ง13อาจจะสุ่มอีกหรือเปล่า น่าจะสุ่มอีกนะครับอ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ เวล14นะครับ14ยังเอา potion ยัดไม่ได้นะครับ ยังเอา potion ยัดไม่ได้ต้องสุ่มอีก1กล่องนะครับ สุ่มไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เหลือ 65,000 เพชรนะครับ น่าจะตันตรงนี้นะ ก็ใช้โอ้โหใช้ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เอา potion ยัดนะครับ ก็คือนี่นะ เอา potion ยัดไปแล้วนะครับ ก็ max ทั้งคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะตันนะครับ อันนี้เป็น ID ใหม่นะครับ ซึ่ง ผมมีเพชรอยู่ประมาณ130,000นะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้เหลือเพชรประมาณ 65,000นะ ก็ ถ้าตีกลมๆแล้วเนี่ย ผมให้ 7 7 1 7 7 2 14นะครับ ก็หมดประมาณแบบประมาณ4ประมาณ 70,000นะครับ 70,000 ถึง 80,000อ่ะประมาณเนี้ยนะครับ กลมๆแล้วกันเนาะก็ถามว่าหมดเยอะไหมเอ้ยแต่ผู้เล่นใหม่ผมว่ามันเยอะนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราก็ได้คุกกี้ตันมาเล่นนะครับ อย่างจอมโจรคุณธรรมนี่ก็ ผมว่าแต้มดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไอ้นี่นะครับ <coughs> อ่ะโอเคนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็เป็น ID ใหม่นะครับเปิดได้จอมโจรคุณธรรมนะครับ skin ก็เลยต้องมาปั้นนะครับใน stream สดเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเอายืนให้ดูนิดนึงนะครับว่า skin สวยขนาดไหน ID หลักยังไม่ได้สุ่มนะ <laughs> เดี๋ยวไม่สุ่มแล้ว ID หลักนะครับเล่น ID รองเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ skin แป๊บหนึ่งนะครับก่อนปิดคลิปนะนี่นะครับโอ้โห skin เท่มากเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก่อน <laughs> ต้องขออภัยทุกคนนะครับที่เมื่อกี้ปิดคลิปไปนะครับก็ลืมปั้น candy ลืมดูเลยนะครับว่าทำ candy ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัพ candy กันนะครับผมมีอยู่ 10,000 ผงนะตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าได้เวล5นะครับอัพให้เป็นเวล5เลย ปึ๊บนะฮะ โอเค จึ๊บ เวล3นะครับ เหมือนเราจะขาดหรือเปล่าเหมือนเราจะขาด ลูกบาศก์สายลุงโอเคทำมา เหมือนเราจะขาดสีดำใช่ไหมเมื่อกี้เราขาดเนื้อสีดำนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับที่ผมแนะนำว่ามาทำตรงนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับก็คือนี่เลยนะครับผลึกเฮ้ยผมมีอยู่แล้วนะครับเป็นของฟรีเลยนะเนี่ยปุ๊บโอเคเอามาให้หมดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปอัพ candy กันนะครับต้องขออภัยตอนเมื่อกี้ที่จบคลิปไปลืมทำ candy ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวทำปุ๊บเลย โอเคนะครับเดี๋ยวดูซิว่าได้เวล5หมดไปสักเท่าไหร่นะครับ 10,000 ผงพอนะครับ 10,000 ผงพอนะครับสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ย 10,000 ผงเนี่ยนะครับ 10,000 ผงเนี่ยพอสำหรับทำ candy เวล5นะสำหรับคนที่มีวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบคืออะไรนะครับก็คือวัตถุดิบตรงเนี้ยนะครับแล้วแต่วัตถุดิบ A ของแต่ละคุกกี้แต่ละ candy จะเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าใครมีวัต <laughs> พูดใครที่มีวัตถุดิบนะครับ A นะครับแบบเนี้ยไม่ต้องไปซื้อเนี่ย 10,000 ผงพอนะครับในการปั้น candy เวล5เพราะว่ามันการันตีอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ครั้งนี้จบคลิปแบบจริงๆแล้วนะครับเมื่อกี้ลืมก็ขออภัยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ